ไปขึ้นรถเด้อขึ้นรถเด้อลูกขึ้นรถเด้อ ขึ้นรถเลยขึ้น เออ ขึ้นรถเนี่ย ไปไปลูกไปขึ้นรถเด้อ ไปขึ้นรถเด้อ ไปเลย ขึ้นรถขึ้นรถลูกขึ้นรถ ฮึบ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปไปละไป ขึ้นรถลูกขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นเออ ขึ้นไปลูกขึ้นไป ไปเออเก่ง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  เก่งหลายเก่งหลาย